เอาละกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่เกม Minecraft part ที่ 5 กันแล้วนะครับ ก็ <coughs> ขอโทษทีที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปให้นะฮะก็ <laughs> เมื่อวานยุ่งมากนะครับ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปให้มา วันนี้กูเลยลงแม่งแบบรัวๆเลยนะครับ ก็โอเค มาเดี๋ยว part นี้เราต้องไปทำฟาร์มอ้อยต่อใช่ไหมเอ่ย อ้อยนี่ไง ซึ่งก็มีน้องๆนะครับ หลายๆคนทักเข้ามาว่าพี่ครับ พี่เปิดเซิร์ฟโปเกมอนสินะครับ ก็ เดี๋ยว3 4 5 6 7 8ก็อยากจะบอกว่าตอนนี้ผมเปิดแล้วนะ <laughs> ผมเปิดนานแล้วด้วยไอ้เซิร์ฟโปเกมอนนะครับ ก็ไปเล่นกันได้เดี๋ยวให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ก็ ถ้าใครไปเล่นเซิร์ฟนี้แล้วจะรู้ว่าผมเป็นยังไงนะ ก็จะเข้าใจว่าอ๋อคนนี้เขาปากหมาอย่างนี้นี่เอง <laughs> นะครับ ใครที่แบบไปดูก็อาจจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไงอะไรประมาณนี้ก็ไปดูกันได้นะครับ ที่ Channel YouTube เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ Channel YouTube ที่ กลุ่มนะครับเอ้ยไม่ใช่กลุ่มดิไอ้เชี่ยที่เซิร์ฟที่เซิร์ฟแหมกูจะพูดก็พูดไม่ได้ ที่เซิร์ฟนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะครับ ก็เข้าไปดูเข้าไปเล่นกันได้นะครับ มีกิจกรรมเกือบทุกวัน นะเกือบทุกวันอ่ะก็แล้วแต่อารมณ์แอดมินอ่ะแอดมินอยากจัดตอนไหนแอดมินก็จัดนะครับเซิร์ฟนี้กวนตีน <laughs> นะก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้ครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันห้อง Garena ด้วยนะครับ ก็จะมี Garena ของเซิร์ฟอย่างงู้นอย่างนี้ นะครับผมโอเคตามนั้นเลยโอเคมาเรามาเข้าเรื่องเราดีกว่า ซึ่ง part นี้เราต้องมาทำฟาร์มอ้อยแล้วก็ฟาร์มไก่นะครับ ซึ่ง พระอาทิตย์ตก <laughs> เดี๋ยวพระอาทิตย์ตก เราต้องปักท็อตกันแป๊บนึง มันมืดอ่ะเราต้องแถวนี้ต้องสว่างเข้าไว้สิ จะมามุงมามืดอะไรแล้วโอ้ เทน้ำก่อน เทลงไป เอ้ยเจ๊เอ้ย มา แล้วก็ เทตรงไหนตรงนี้เทลงไปแล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ อ่ะโอเคเราก็จะได้พื้นที่มาแล้วนะฮะซึ่งตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วอ่ะ อย่าเพิ่งนอนดีกว่าอย่าเพิ่ง <laughs> อย่าเพิ่งนอน เราต้องออกไปล่าซอมบี้ก่อนไหม อยากได้มันฝรั่งมากอ่ะเราต้องออกไปล่าซอมบี้ก่อนไหม วัวมากิน เอาให้ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวรอให้มันโตก่อนแล้วกัน ไปนอนกันครับไม่ต้องนอนหรอก ดูเซได้อะไรมาบ้าง โอเค โหหีบเต็ม <laughs> เดี๋ยว คือกูนี่ไม่ลงทุนอะไรกับหีบเลยใช่ไหม หีบเต็มครับ ผมจะใช้พื้นที่แค่ในบ้านในการสร้างทุกอย่าง นะถ้าหีบเต็มเราก็จะมาประยุกต์ใช้นะครับผมเอาไม้ออก บ้านกูนี่แบบโอ้โห ประหยัดมากเราต้องใช้คุ้มทุกที่อ่ะ เราต้องใช้คุ้มนะครับ ยัดเข้าไปยัดเข้าไป แล้วเราค่อยเลือกสิ่งที่เราต้องใช้ สิ่งที่เราต้องใช้อาหารอันนี้เอามา กระดูกแล้วก็เมล็ดข้าว ถ่าน เอาไปเผาก่อนแล้วกัน อันนี้ได้ไดโนเสาร์มาโอ้โหได้เยอะว่ะ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง แล้วก็ <coughs> มีไข่ไก่ นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราต้องไปหลอกล่อไอ้ไก่มาอีกโอ้โหเอามืดซะงั้น อ๋อ <laughs> ลืมไปยังไม่นอนนี่หว่า <laughs> เดี๋ยว ลืมว่ายังไม่นอนโอเคกลับมานอนก่อน ลืมไปว่าตัวเองยังไม่นอนโอเคนอนละ อ่ะนอนไปเถอะ ฟึบเราก็จะมา เอามาใส่ฟาร์มข้าวเรานะครับ เย้ โอ้โหฟาร์มข้าวอันสวยงามของป้า โอ้โหโตนะโตโตเร็วๆโต มีตัวอะไรเดินมา <laughs> เดี๋ยวซอมบี้แม่งเดินมายังไม่ถึงกูเลยแม่งตายก่อนซะแล้ว โอ้น่าสงสารว่ะ ซอมบี้ เดินมายังไม่ได้ต่อยเลยตายซะแล้ว เดี๋ยวเราค่อยมาขยายคอกตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราขอทำฟาร์มก่อนแล้วเนาะ ทำฟาร์มให้มันเสร็จทุกอย่างก่อนแล้วเราจะได้มีอาหารกินมีทุกอย่างครบ แล้วเราค่อยเลี้ยงไดโนเสาร์เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงไปเราไม่มีอาหาร ให้กูก็ไม่มีอาหารกินไดโนเสาร์ก็ไม่มีอาหารกินอย่างเงี้ยตายนะครับตายบอกเลยตายนะ โอเคเราก็ได้มาแล้วนี่คือฟาร์มเราเราก็จะเกี่ยวข้าวเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โนโนโน โอเคเก็บข้าวโอ้โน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 ไอ้เหี้ยโอ้โหปึ๊บป๊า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 บเก็บให้หมดครับ แล้วก็เก็บมา เก็บมา เก็บมาเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้ก็ เก็บมาให้หมด เราเก็บหมดนี่มันน่าจะพอสำหรับ ปลูกข้าวทั้งหมดน่าจะเมล็ดข้าวน่าจะพอปลูกข้าวทั้งหมด ซึ่งเราจะปลูกข้าวเนี่ย เราจะเอาข้าวให้วัวกิน หรือไดโนเสาร์กิน แล้วก็ส่วน เราจะกินอะไรเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราก็คุยกันอีกทีหนึ่งเพราะว่าผมอยากได้มันฝรั่งอ่ะเราต้องไปบินหาหมู่บ้าน NPC ไหม โอเคเราต้องไปบินหาครับหมู่บ้าน NPC อยากเจอหมู่บ้าน NPC มาก <laughs> จะได้โดมันฝรั่งมาโอ้โห จะได้แบบโดมันฝรั่งมาอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคอันนี้ก็วางไป จะได้เป็น ฟาร์มให้มันเต็มจะเต็มเปล่าวะ เต็มอ่ะต้องน่าจะเต็มอ่ะ นี่ โอ้เต็ม โหเยอะเรา <laughs> แม่งมีเยอะอะตอนนี้เราได้ข้าวมาเยอะแล้วครับเราก็ต้องปลูกให้เต็มที่ อ่ะปลูกให้หมด จึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บพอป่าวะ พอแล้ว โอ้เดือตั้งเยอะแม่จะไม่พอได้ไงเรา โอเค วางยังไงก็วางไปเถอะขอให้มัน <laughs> ขอให้มันเต็มช่องก็พอแล้ว โอ้ ได้ข่าวว่าแถวนี้มีบึงนี่ว่ะ บึงนี่มันก็จะมีไอ้พวก อะไรอะสลามปะ มันมีสลามนะ น่าจะมีสลามนะครับ เพราะว่าผมอยากได้สลามมาก โอเค เราก็ได้มาแล้วสำหรับฟาร์มข้าวนะครับ แล้วก็ไก่น้อย ไก่น้อยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมัน เรากลับบ้านกัน ไข่ไก่ มีอะไรอีกไม่มี มีข้าว โอเค กินข้าวก่อน ยำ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  ไป เดี๋ยวเราไปหาแถวไอ้นั่นดูดิ ดูว่ามันมีไก่ปะวะแถวเนี้ย เฮ้ย มันเมล็ดข้าว เดี๋ยวเอาเมล็ดข้าวมา มันมีไก่ไหมอะแถวเนี้ย น่าจะมีนะ ไก่น้อย ไก่น้อย อยู่ไหนวะ ไม่มีอ่ะ ไอ้เชี่ย เดี๋ยว แถวนี้ไม่มีไก่จริงเหรอ เฮ้ย ไม่น่า มันต้องมีสิ ไก่ ไก่ อยู่ไหน ไก่ ไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร โอ้โห ไม่มีไก่เลยครับ โอ้นี่ไงไก่ เจอแล้ว แต่มันไกลบ้านอะ มันมีสลามไหมอะแถวเนี้ย สลามมันเกิดตอนกลางคืนปะ สลามมันน่าจะเกิดตอนกลางคืนนะ เดี๋ยวเรามาล่าสลามทำเป็น เชือกผูกคอ <laughs> แล้วก็จับไก่ไปใส่กรงอย่างเงี้ย เฮ้ย มีแมงมุมว่ะตรงนั้นเยอะเลย แต่เราไม่ต้องการ เอากระตุกกระตุก แต่เราไม่ต้องการว่ะ อ่ะ มึงแหลกเข้าไปอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราบินกลับบ้านก่อนดีกว่าครับ เราต้องไปทำ เลี้ยงไดโนเสาร์ เราต้องไปขยายพันธุ์วัวก่อน <laughs> ต้องไปขยายพันธุ์วัวก่อน นะ เนี่ยวัวเราน้อย เราต้องทำคอกวัว ด้วย แล้วเราก็ต้อง อะไรเดีย อ่ะ ช่างมันเถอะ ไป ลองให้วัวมันผสมพันธุ์กันดิ ผสมพันธุ์กันได้ยังวะ ผมรอให้ตัวเล็กๆอะมันโต นี่ไง โตแล้ว ข้าวมา มาแน่ พวกมึง ไอ้เหี้ยแดกได้ปะ ตัวนี้แดกไม่ได้ ตัวนี้ อ้าว ได้แล้ว ได้แล้ว น่าจะได้ปะ ได้ทั้งหมด โอเค ได้ครับ เอามาผสมพันธุ์ก็ได้ โอ้โห ครบเลย โอ้โห เยอะแล้ว เฮ้ย เริ่มเยอะแล้ว เริ่มเยอะแล้ว เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราทำฟาร์มอ้อย <laughs> ลืมทำฟาร์มอ้อย เราต้องทำฟาร์มอ้อยด้วย หรือว่าเราจะไป Nether ก่อน ไป Nether ก่อนไป ไปหาปราสาทที่ Nether ก่อน ไปเอาเพชรมา เพชร 1 2 3 แล้วก็ไม้ ไม้ เพราะว่าผมต้องการไป Nether เอา ผมอยากไป ตรงประตูมังกรนะครับ เพราะว่า ผมบอกแล้วนะ ตั้งแต่ part ก่อน เอ้ย part นั่นน่ะ ผมบอกว่าเราไม่สามารถแปลงร่างเป็นมังกรได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะไปโลกมังกรเพื่อ เอ้ย ผมจะไปหาตรงที่อยู่มังกร เพราะไปเอาสมุด แล้วก็มันน่าจะมี spawner เยอะ สามารถทำให้เราเวลได้ง่ายๆ จะได้ไม่ต้องไปยุ่งยากเรื่องการเวล โอ้ย มาแล้ว โอ้โห ด้านบนเป็นน้ำตก เราไม่มีหินเลยวะเนี่ย ไม่ได้เอาหินมาเลยเหรอวะเนี่ย อุดไว้ อุดไว้ โอเค เพราะว่าถ้าเราไป ตรงนรกเนี่ย เราจะได้ ยังไงอะ ถ้าเราไปนรกอะเราจะได้แบบ ได้พิกซอมบี้นะครับ ซึ่งมันทนต่อการ <laughs> โดนไฟเผา <laughs> ทนต่อการโดนไฟเผาไง ต้องการนิดนึง ชึบชึบเดี๋ยว ชึบ ขุด โอ้โห นานไหมเนี่ย โอ้ ก้อนหนึ่ง อีกเค ยังนาน เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าตกลาวานี่คือจบนะ โอ้โห เพชรกว่าจะได้ โอเคครับ เราก็นั่งขุดไป เดี๋ยวเราขุดรอบๆดิ มันจะมีไอ้นี่หรือเปล่า น่าจะมี มันน่าจะมีเพชรให้เรานะ โว้ว no ไอไม่ต้องการ <laughs> เดี๋ยว ไอ้เย้ย โอ้โห ต่อหน้าต่อตา เย็ดเค มึงมาซะเต็มอ่ะ มาซะเต็มเลย โอ้โห เต็มหน้าเต็มตา <laughs> เต็มหน้าเต็มตาจริงๆ โอเค เราขุดไปก่อนครับ ขุดเด แตก แตกเลยมึง แตกแล้ว อุดไว้ แล้วก็ขุดตรงนี้ต่อครับ โอ้โห แม่งได้4อัน ขาดอีก6 เพราะว่าประตูนรกนี่ต้องใช้10อัน ในการสร้าง โอ้โห 5แล้ว กูขยันขุดแล้วงานเนี่ย 5แล้วเว้ย เสียวลาวา <laughs> เสียวลาวาจังวะ 6 เจ็ดเค 7 8 9 โอ้โห อีก4อัน 4อันเท่านั้น 7แล้ว 7ดิ แตกดิ แตกแล้ว 7 โอ้โห แม่งลาวาเหี้ยน่าเสียวจัง โอ้โห แม่งเยอะไปละ เดี๋ยวต้องวางหินนะ เดี๋ยวต้องวางหินไว้ โอเค แล้วก็ก้อนนี้ครับ อีก2ก้อน เราก็จะได้ไปทำประตูนรกกันแล้ว แต่เราไม่มีกรวดนี่หว่าที่บ้าน เดี๋ยวเราต้องไปขุดกรวดอีก คุณเดอ มีกรวดปะวะแถวเนี้ย น่าจะมีนะ มันเป็นเหมืองใหญ่มัน อ๋อ นั่นไง เจอแล้ว อยู่ใกล้ๆถ่าน อยู่ใกล้ๆถ่านเจอแล้ว โอ้โห ขุดป๊าบเรียบร้อย มาขุด กรวด กรวดกันสิ กรวด ขุดมา นี่ไง ได้ละ ไป กลับบ้าน โอ้โห กลับอย่างรวดเร็ว ได้แล้วต้องรีบกลับ โอเค เราจะต้องทำประตูนรกครับ ไว้ตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ก็ได้ มา ข้างๆบ้าน ง่ายๆ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เอา หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ครับ ประตูนรก ทราน โอเค <laughs> เอาเหล็กมา เหล็ก เหล็ก เหล็กนี่ไง เผา ไอ้จุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็จุดแม่งเลย แล้วก็เข้าไป การเข้าไปนี่มันน่าจะแหลกนิดนึงนะ <laughs> ไม่แหลกนิดอะ ไอ้เหี้ยแหลกเยอะเลย การที่เราเข้าไปนี่มันจะแหลกก่อน โอ้โห เกิดตรงไหนวะเนี่ย โอ้เย่ ใครมาโผล่ตรงไหน เดี๋ยวรอให้มันโหลดก่อนครับ รอให้มันโหลดก่อน รอให้มันโหลดนิดนึง เย่โอเค เรียบร้อย โอ้โห แหลกเลย <laughs> นรกนี่มันช่างแหลกเอ้ย ทำไมไม่เห็นมีพิกซอมบี้เกิดเลยอะ ฮัลโหล พิกซอมบี้ โอ้โห เย็ดเค จะแหลกไปไหนเนี่ย ฮัลโหล พวกยูมา เดี๋ยวไอทำหลุมไว้ให้ ลงไปในหลุมให้หน่อย เดี๋ยวเราต้องขุดหลุมนะ <laughs> แล้วเอาพิกซอมบี้มาลงในหลุม เพราะมันโง่ พิกซอมบี้เนี่ยมันเป็นมอนที่โง่ที่สุดเลย โอเค เรียบร้อย อีกตัว อีกตัว มาเด้ ลงมาเด้ โอ้โห แม่งติด มันติด อ่ะ ช่วยหน่อย ลงไป เรียบร้อย แล้วก็ เดี๋ยว เสียงรถเอี้ยอะไรมาอยู่หน้าบ้านกูเดี๋ยว ถ้าเราเอาตัวนั้นมามันจะตบเราไหมอะ เฮ้ย โอ้โห ตบแรงจังวะ โอ้โห ต้องอยู่ไงเนี่ย อยู่งี้ปะเนี่ย อย่างนี้ตบถึงครับ ตบถึง <laughs> ยึดเค มันถึกมากอ่ะ แล้วมันไม่ถึกหรอก แต่มันตบแรงอ่ะ โอเย กลับบ้านก่อนครับ ถ้าเราเดินผ่านตรงนั้น กูตายแน่นอน ไม่ต้องบรรยายครับ <laughs> ตายแน่นอนนะ <laughs> กูตายแน่นอนเลย โอ้มาแล้วโอ้ยกลับบ้านไงวะเนี่ย ไอ้โค้ยอย่ากวนกูดิกูจะกลับบ้าน ปิดด้านหลังครับต้องปิด โอ้ยอย่ากวนกูได้ไหมกูจะกลับบ้าน มาเดินมาตกระบามา เดี๋ยวแลก ตกระบามาดิ เออ โอ้โหเราจะกลับไงครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหว้าวดูไอ้ไฟเอ้ย ต้องตบมันอ่ะนี่ต้องตบมันแล้วล่อครับล่อมาล่อมา ล่อมาแล้ว เอ้ยนี่ต้องทำให้มันโมโหกันครับ แล้วก็รีบ วางตรงนี้ วาง อันนี้คือรูที่เราจะเข้าและออกนะครับ แล้วเราก็กลับบ้านกัน เฮ้ยเมื่อกี้เหมือน เดี๋ยวเมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรตามมาว้าวอ่ะ ไอ้บ้าเอ้ยออกไปอย่าเข้ามาใกล้กู โอ้เดี๋ยว แล้วเราจะทำไงดีครับเนี่ย ไอ้เดี๋ยว ไอ้เหี้ยนี่มันเข้ามากันเนี่ย เอ้ยมึงมาได้ไงเนี่ย โอ้ยตายแล้ว มานี่มา <laughs> ไปลงไปไอ้ไฟ โอ้โหเดี๋ยวของเราอยู่ตรงนั้นครับของเรา ไอ้เหี้ยเอ้ยกูสาบจะพยายามไม่ตายแล้ว โอเคแล้วกลับมาเอาของครับ โอ้เดี๋ยวมันเข้ามาไงวะ โอ้โหโนโน ปิดไว้ก็ได้เปิดไว้แต่ด้านบน อ่ะกลับเข้าไป โอ้ยโดนฆ่าจนได้อ่ะ เลเวลกูไอ้สัตว์มึงมาเนี่ยอยู่ไหน เจ๋วมึงอ่ะ ฮะมึงเก่งเหรอไอ้สัตว์ฮะฮะมึงเก่งเหรอมึงเก่งเหรอ เถอะ แม่ง มันขโมยดาบกันเราไปปะเนี่ย กับเสื้อเกาะเราหาย โอ้โห แม่งโหดร้าย โหดร้ายกว่าที่เราคิด อ่ะโอเค อันนี้เราก็ได้เป็นฟาร์มโอ้โหแม่งไก่ก็ยังไม่ได้ ฟาร์มอ้อยครับทีนี้ อ้อยเหรอ ต้องทำฟาร์มอ้อยซะแล้ว ฟาร์มอ้อยนี่มันไม่ยากหรอกนะ เราก็ทำขุด <coughs> แค่ตรงนี้ฟาร์มอ้อยแล้วก็เอาน้ำมาใส่เลย ชึบโอเคชึบ ชึบ ชึบโอเค เอาตายน้ำหมด ชึบโอเคแล้วก็อันนี้ใส่ไป แล้วก็ต้องการก็คืออ้อยใช่ไหมอ้อยก็เอาปลูกไปเลยครับ ปลูกแป้งปลูกแม่งไอสัตว์ ต้องการอ้อย ก็ประมาณแค่นี้ แล้วก็เดี๋ยว part หน้าเราต้องไปตัดไม้นะครับ แล้วก็ต้องไป อะไรวะ ทำคอกอะไดโนเสาร์อะ เราต้องทำคอกไดโนเสาร์นะครับ ซึ่ง โอ้โห คอกเดี๋ยวกูฝังดิน เดี๋ยวเราต้องทำคอกไดโนเสาร์ด้วย เพราะเดี๋ยวเราต้องเอาไดโนเสาร์มาปล่อยละ นี่ก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเอง หรือเอาเป็นหินก็ได้มั้ง นี่เอาเป็นหินก็ได้ น่าจะได้อะเอาเป็นหินน่ะ โอเค เราจะทำเป็นคอกของ ไอตัวจิ๋วนี้ก่อนครับ ประมาณนี้คอก ประมาณนี้ นี่คือคอกมัน อันนี้คือหนึ่งคอก โอเค ไม่ต้องสร้างสวยอ่ะ เอาพอให้มันอยู่ ประมาณนี้ครับ นี่หนึ่งคอก เดี๋ยวขุดตรงนี้ก่อน เดี๋ยวมีตัว <laughs> เดี๋ยวมีตัวอะไรโผล่มาอีกเนาะ ขุดตรงนี้ โอเค เราก็จะได้คอกไดโนเสาร์เล็กของเราแล้วนะครับ ตรงนี้เจ้าครับ เรียบร้อย เดี๋ยวเราต้องเอาไดโนเสาร์มาใส่ไป ไดโนเสาร์มาใส่ ตัวไหนวะ ตรงไหนวะ อ๋อ ตรงนี้ แล้วก็ต้องการไม้ ไม้ โอเค ครับ ประตู นี่ อ๋อเนอะ โอเค เดี๋ยวสำหรับ part นี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ ก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะเล่น Minecraft ไปไดโนเสาร์เนี่ยไปเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็จะมี เปลี่ยน mod บ้างนู่นนี่นั่นบ้างอะไร ก็จะเล่นเป็น channel เกี่ยวกับ Minecraft นี่แหละครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe กันนะครับ บ๊ายบาย เจอกัน part หน้า บ๊ายบาย ไปละ เดี๋ยว เศษ โอ้โห 6 อันเลยเหรอ โอ้โห ไม่ได้ ต้องเก็บ